วัดทำไม หรือแปลเป็นไทยว่า วัดใหม่นั่นเองค่ะ วัดใหม่แห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเสียมเรียบ เป็นสถานที่ที่มูลค่าทางประวัติศาสตร์ เป็นอนุสรณ์สถานให้แก่ผู้ที่เคยเสียชีวิตในอดีต ที่เขมรแดงฆ่าเพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกันเอง ใช้เป็นที่สะสมกระดูกกะโหลกหัวของผู้เสียชีวิต จากน้ำมือของเขมรแดง และในวัดใหม่ก็เคยใช้เป็นสถานที่ประชุม และเป็นประหารชีวิตชาวเขมรในยุคสงครามล้างเผ่าพันธุ์ ในช่วงเวลาที่พลพตผู้นำเขมรแดงเรืองอำนาจนั่นเอง การปกครองเขมรกัมพูชาในระหว่างปีพุทธศักราช 2518 ถึงปีพุทธศักราช 2522 รวมระยะเวลาเกือบ 5 ปี ที่เขมรแดงปกครองประเทศกัมพูชา ถือได้ว่าเป็นอนุสรณ์ของความสูญเสียและความโหดร้ายจากสงคราม นอกจากนั้นโดยรอบยังมีภาพถ่ายประวัติเรื่องราวต่างๆ ในสมัยสงคราม เป็นแหล่งความรู้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ